นะแบบได้กลิ่นของแบบ smoke กลิ่นของควันกลิ่นของไม้ที่มันไหม้ๆอ่ะชัดมากๆเลยแบบนึกถึงผู้หญิงที่แบบลุคเซ็กซี่เซ็กซี่แต่งตัวแบบใส่กางเกงยีนขายาวข้างบนอ่ะเป็นสายเดี่ยวหรือเป็นเกาะอกนะตัวเนี้ยแบบนึกภาพของผู้ชายที่ใส่กางเกงยีนเท่ๆดูแบบดิบๆ
Battscentstory
Battscentstory วันนี้เรามาพบกับน้ำหอมสุดฮิตกลิ่นเชอรี่จากบ้าน Tom Ford Lost Cherry และ Cherry Smoke ในลายกลิ่นเชอรี่ของบ้าน Tom Ford นะคะตอนนี้มีทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันแล้วนะคะตัวที่ดังที่สุดเนี่ยก็คือ Lost Cherry บัตรเคยรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้อีก 2 กลิ่นเนี่ยเพิ่งมาใหม่ค่ะในปลายปีที่แล้วเพิ่ง launch ออกมาเองตัวแรกนะคะก็คือ Cherry Smoke ค่ะตัวที่ 2 คือ Electric Cherry นะคะบัตรได้มีโอกาสดมแล้วกันค่ะตัว Electric Cherry ละบัตรแค่รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีนะคะแต่มันให้กลิ่นที่มันมีความแบบ soapy floral ทั่วๆไปนิดนึงอะค่ะมันให้กลิ่นเหมือนลูกอมเชอรี่ที่มันดูไม่แพงอะค่ะบัตรเลยแค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมกับการเป็นน้ำหอมบ้าน Tom Ford สักเท่าไหร่อะนะคะก็เลยไม่ได้เลือกมารีวิวและตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีในเคาน์เตอร์ที่ไทยด้วยค่ะที่เคาน์เตอร์ที่ไทยตอนนี้มีแค่ตัว Cherry Smoke เท่านั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูน้ำหอมทั้ง2กลิ่นกัน เรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ Lost Cherry ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้แบทเคยรีวิวไปแล้วนะคะวันนี้แบทก็จะพูดสรุปภาพรวมๆให้ฟังละกันนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นของเชอรี่อยู่ในเหล้าลัมแล้วก็มีกลิ่นของอัลมอนด์ขึ้นมามันจะให้ความนัวความหอมตามมาด้วยกลิ่นของความหอมของดอกไม้ fruity ขึ้นมาแล้ว base note ของมันเนี่ยมันก็จะมีความ woody และความหอมความอบอุ่นของ tonka bean ของ benzoin ใช้ได้ทุกเพศค่ะแต่กลิ่นมันจะออกหวานมากๆเลยไม่เท่เท่ากับ Cherry Smoke สำหรับรีวิวเต็มๆของ Lost Cherry นะคะบัตรเคยรีวิวไปแล้วค่ะกดลิงก์ด้านล่างดูกันได้เลยนะคะบัตรแปะลิงก์ให้แล้วค่ะ และเรานะคะก็มาถึงพระเอกของเราในวันนี้ค่ะ Cherry Smoke ค่ะต้องบอกนะตัวนี้เนี่ย หายากมากๆค่ะมันเพิ่งเข้าไทยเมื่อต้นเดือนนี้เองนะคะโหบัตรไปตามหามาจากช็อปหลายช็อปมากเลยที่พารากอนก็ไม่มีของโหที่เซ็นทรัลหลายๆสาขาก็ไม่มีของกว่าจะได้มาเนี่ยจากเคาน์เตอร์นี่โหใช้ความลำบากเลือดตาแทบกระเด็นเลยค่ะสำหรับตัวนี้แพงและยังหายากนะคะมาลองดมกลิ่นกันค่ะว่ากลิ่นมันเป็นยังไง ต้องบอกว่ากลิ่นของมันเนี่ย มีความแบบเป็นเชอร์รี่ที่มัน สีดำๆเข้มๆมันมีความ dark มากๆปนกับกลิ่นแบบ กลิ่นหนังที่ชัดมากๆเลยค่ะที่ลอยขึ้นมานะคะผสมกับกลิ่นของ olive ซึ่งมันให้ความแบบขมความเข้มอยู่แต่มันซ่อนความหอมของกลิ่นดอกไม้กลิ่น osmanthus มันคือดอกหอมหมื่นลี้อะค่ะแค่ชื่อเนี่ยก็ฟังแล้วหอมมากๆแล้วใช่ไหมคะคือให้นึกภาพลูกพีชลูกแอปริคอตที่กำลังสุกอะค่ะฉ่ำๆหอมๆชวนน้ำลายสออย่างนั้นเลยค่ะกลิ่นนี้พอมัน dry down แล้วเนี่ยกลิ่น base ที่มันทิ้งไว้นะส่วนตัวแล้วนะแบบได้กลิ่นของแบบ smoke กลิ่นของควันกลิ่นของไม้ที่มันไหม้ๆอ่ะชัดมากๆเลยสมชื่อมันจริงๆค่ะ Cherry Smoke มันทำให้แบบนึกถึงการ blend กันของสองกลิ่นเนาะที่มันเป็นกลิ่นดังของบ้าน Tom Ford อ่ะก็คือ Lost Cherry กับ Ombre Leather พอ2ตัวนั้นมัน blend กันแล้วเนี่ยมันให้ feel เดียวกันกับตัวนี้เลยค่ะ Cherry Smoke ส่วนตัวนะแบบชอบตัวนี้มากกว่า Lost Cherry เพราะแบบมีความรู้สึกว่ามันมีความแบบ masculine มากขึ้นมันเท่ขึ้นมันยั่วยวนมันเซ็กซี่มากขึ้นนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยผู้ชายอ่ะหยิบใช้ได้ง่ายขึ้นมากกว่า Lost Cherry เพราะมันไม่หวานเท่า Lost Cherry กลิ่นนี้เนี่ยเหมาะกับทุกเพศนะคะแบบแนะนำนะคะน้ำหอมกลิ่นนี้เหมาะกับใส่ไป night out ออกไปเวลากลางคืนหรือออกไปเดทหรือจริงๆนะใส่ไปออฟฟิศที่ห้องแอร์เย็นๆได้หลังจากทำงานเสร็จไปชิลต่อตามบาร์ต่างๆกลิ่นนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณรู้สึกดูเซ็กซี่ดูน่าค้นหามากขึ้นกลิ่นนี้เป็นอีกกลิ่นค่ะที่แบทจะเรียกมันว่าเป็น sexy occasion scent นะคะคือถ้าวันไหนอยากรู้สึกเซ็กซี่อ่ะให้ใส่กลิ่นนี้ค่ะคุณจะดูเซ็กซี่ขึ้นมาทันที performance ของตัวนี้ค่ะแบบต้องบอกว่าเขาทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทำได้ดีกว่าตัว Lost Cherry ฉีดไปแล้วเนี่ยติดทนอยู่บนผิวของแบทได้นานถึง 6-8 ชั่วโมงเลยนะยิ่งถ้าฉีดบนเสื้อผ้าแล้วนะอยู่ข้ามคืนยังได้เลยประมาณ 12 ชั่วโมงอ่ะแบบว่าได้ภาพของผู้หญิงที่ใส่กลิ่นนี้นะบัดนึกถึงผู้หญิงที่แบบลุคเซ็กซี่เซ็กซี่แต่งตัวแบบใส่กางเกงยีนขายาวแต่เสื้อข้างบนน่ะเป็นสายเดี่ยวหรือเป็นเกาะอกนะใส่รองเท้าส้นสูงแหลมๆได้เลยค่ะกลิ่นนี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะตัวเนี้ยแบตนึกภาพของผู้ชายที่ใส่กางเกงยีนแต่ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็รองเท้าหนังนะคะเท่ๆดูแบบดิบๆมีความ masculine มีใส่ตัวเนี้ยไปไนท์คลับเดินเข้าไปเนี่ยรับรองผู้หญิงเหลียวหลังแน่นอนค่ะ เรามาลองดูความแตกต่างของน้ำหอม 2 กลิ่นนี้กันเลยค่ะ Lost Cherry กับ Cherry Smoke จากบ้าน Tom Ford นะคะสำหรับกลิ่นหลักของ Lost Cherry นะคะ มันจะมีความ sweet มีความวานิลา มีความ spicy แต่ส่วน Cherry Smoke เนี่ยจะมีความหนัง มีความ woody มีความ fruity ส่วนเรื่องของราคาทั้ง 2 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 14,000 เหมือนกันสำหรับ performance หรือความติดทน ตัวแรกนะคะจะติดทนกลางๆ อยู่ที่ 5-6 ชั่วโมง ตัวที่ 2 จะติดทนมากกว่า 6-8 ชั่วโมง โอกาสในการใช้เหมาะสำหรับใส่ไปออกเดท ใส่ไป night out หรือใส่ไปออฟฟิศที่อากาศเย็นๆก็ได้ ทั้ง 2 ตัวเหมือนกัน สำหรับเพศ ถ้าเป็น Lost Cherry เนี่ยจะเหมาะกับทุกเพศ แต่ว่าจะเอนไปฝั่งผู้หญิงหน่อยนะ แต่สำหรับ Cherry Smoke เนี่ยเหมาะสำหรับทุกเพศเหมือนกันค่ะ แต่จะเอนไปทางฝั่งผู้ชายหน่อย การแต่งตัวเนี่ย ถ้าเป็น Lost Cherry นะ จะเซ็กซี่แบบเนียบๆ แต่ถ้าเป็น Smoke Cherry เนี่ยจะต้องเซ็กซี่แบบเท่ๆ
Battscentstory.
สำหรับกลิ่นเชอรี่จากบ้าน Tom Ford แล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยบัตรต้องบอกว่าบัตรเลือกตัวนี้ค่ะ Cherry Smoke บัตรให้ตัวนี้ 9 เต็ม 10 เลยนะคะ อีก 1 คะแนนเนี่ยขอหักเรื่องราคาหน่อยค่ะ ราคามันแรงมากจริงๆ สำหรับใครที่เป็นแฟนกลิ่นน้ำหอมเชอรี่อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลย Cherry Smoke ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยหรือแชร์เกี่ยวกับน้ำหอม คอมเมนต์มาได้นะคะด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อติดตามให้บัตรด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ